สวัสดีทุกท่านนะเล่นต่ออะ part นี้รีบๆนะ อยากให้จบไวๆหน่อยนะ คือผมจะไม่หมกแล้ว แย่ แต่อาจจะหมกที่ตัดต่อ แต่จะไม่หมกเล่น นะ คือ Watch Dogs จะออกอะอยาก cast มาก เพราะผม pre-order แล้ว สั่งแล้ว รอเกมออกอย่างเดียวแล้วก็โหลดเลย ก็ทำ mission ต่อนะ ให้ไวอะรีบๆอยู่ไกลไหมเอ่ย อันนี้ผมก็ สันนิษฐานไปแล้วนะว่า ไอ Assassin 4 นะ อาจจะ cast ไม่จบนะฮะ สันนิษฐานที่พูดเป็นนักสืบเลย คือเพราะว่าไอเนี่ย
Fine night, don't you think?
มันยังมีอย่างอื่นที่ผมทำด้วยไอ้บอนเน็ตโอเด้ เดี๋ยวพูดให้จบก่อน คือมันยังมีหลายเกมอะเพราะเดี๋ยว Assassin's Creed Unity ก็ออก Watch Dogs ก็ออก เพราะไอ้สองตัวเนี้ยมันน่า cast นะ ก็ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่า ก็เดี๋ยวย้อนๆมา cast มั่งก็ได้อะ Assassin 3 ด้วย อาจจะ cast ได้ครบทุกภาคเลย ภาคหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ค่อย cast นะ เพราะว่าเกมมันไม่ใช่เกมแบบเกม DRM อะนะ โอเคไปหาบอนเน็ตเลย รีบๆอะ <laughs> มัวแต่พูด เดี๋ยวช้า
God sink me for this pittance. 1,000 reals for those maps. That's what? £100 at most. How's a man supposed to become rich in these times with a miser like Torres running the world?
Have you ever worked on a plantation before?
You know what I'm thinking? I'd like to see this observatory the governor's going on about. He said it were like a device, follow people around and show where they were.
<laughs> A ludicrous idea. Imagine my wife with such an advantage over me.
And imagine what a thing like that'd be worth. Sell that to the right person and I'd be the richest pirate, privateer in the West Indies. I'll catch you up, Bonnet. There's a sage in that house I must speak to, in private.
โอเค อันนี้ก็ต้องไปแบบลับๆล่อๆนะ สนีกี้นะ แอบเข้าไป เก็บตัวแรกเลย เสียโอเคไม่บูฮะ ก็คือมันก็ทีเสริมแล้วก็ค่ากาดจากไอ้เนี่ยไอ้ย่าเนี่ย มานี่มานี่ ให้ครบ3ตัวนะ โอเคสวัสดีพวก วันนี้หน่อย โดเซ่ เอ้ย ผ่านปะผ่านปะ ไม่ผ่านแล้วฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ ไม่น่าเล่นเลยเมื่อกี้ โทษ นะ มาบูแล้วก็ได้ โอ้เมื่อกี้ไปเล่นนะ ไปโผล่ให้มันเห็นนิดนึง กะจะให้มันเดินมาไงให้มันขึ้นสีแดงอ่ะเออ แล้วมันเห็นแบบจะๆเออรู้แล้ว ก็ใช้มันตลอดเนี่ยแหม โอเคโดนใจนี่ โอเคแล้วก็ไปช่วยเดอะเซตกัน เอ้ยใครเห็นอ๋อด้านบน โอเค เออเข้าไปทำไมอ่ะน่ะลงมาเออ เดินมานี่ น่ะไม่เดิน ดื้อ เห็นไม่เห็นโอเคโอเค ได้อยู่ เยอะเยอะอ้อมไปอ้อมไป ไอ้ยะตรงนี้มีด้วย มานี่รู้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  อู้ โอเคให้ไวให้ไว รีบเคลียร์ เฮียนี่ที่เราฝึกมาก็เอามาใช้ซะ เฮีย แล้วใครเห็นเปล่า แมวเฉยๆเอ้ยเดี๋ยว ยิงไม่ได้เลยเสียงดัง ไปนู้นไปนู้น เออเยี่ยม สวัสดีพวก ดูหน่อยเอ้าโอ้ยดูไม่ทัน
¡Basta ya!
What is your true name, Rogue?
It's, Captain Pissoff.
Rien qu'un pauvre paysan. Where is the sage? Did you set him free?
I had nothing to do with that. Much as I wish I did.
Take him to the ports. Send him to Sevilla with the treasure fleet.
Oh, wait now! I delivered your treasures, didn't I?
You did, yes. But you robbed us of Duncan Walpole.
โอเคไม่ผ่านหนึ่งได้อยู่ ไม่ซีเรียสนะ cast ไปเรื่อยๆดำเนินเนื้อเรื่อง เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยเนี่ยให้ดาวไว้ช่างมัน continue
A despicable display. This tosspot is a ruined man, Caroline. Unfit for life on land, much less at sea. If he goes to the West Indies, it's you who'll suffer.
Father! Father! Come, love. Up with you now.
That old muckworm! He's wrong about me!
I hope it's so.
You believe me, don't you? Can you not see me? Standing out there on the deck of a ship that's sliding into port. And there I am, a man of quality. With 1,000 doubloons spilling from my pockets. Like drops of rain. I can see it.
เมื่อกี้ยกภาพความทรงจำอีกแล้วนะ
La cena! ¡Cómetela rápido!
You hungry?
เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่งผมปวดตด โอเคไม่ดังไม่ได้ยินนะโอเค
Now what's your plan, mate?
เก็บจากหลังมุมนะฮะ โอเคจิบจ้อย อ๋อไปทางนี้ไม่ได้ มานี่ลูก เดี๋ยวลูก พอรออยู่ โอ้ เออ ฮึ โอเคไปเก็บเลยแล้วเวล เย้ โอเคตัวหนึ่งมานี่ลูก หันซ้าย โอเค ลุกลุกลุก ไปแล้วอาดาเวล ปูแล้ว เออ ดีมาก เอ้ย อย่าเห็น อย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ โอเค เรียกมา หันขวา หันบน เดินมา เราเห็นศพครับ มา ไม่รอดอยู่ดีนะ โอเค อาดาเวลเก็บให้ตัวหนึ่งแล้ว เอากำเอ้ย เดี๋ยวผมสปอยชื่อไปแล้ว โทษ มันยังไม่ได้บอกชื่อเลย ผมเรียกชื่อมันไปแล้ว
We're stealing a brig. Hey, take what you need.
Won't be a minute.
There's many prisoners held on these ships. Set them free, and they'll sail with us, no question.
โอเค มันก็บอกว่าให้เราไปช่วยตัวประกันคนอื่นด้วย
So that's the idea then.
เพราะว่าถ้าเราช่วยมัน มันก็ต้องอยู่กับ เราเนี่ยแหละ
Free what men we can, then find a fast ship to flee it.
มานี่ เร็ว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 
Aye, there's a brig in this fleet. I'll make my way to it.
มองอยู่ได้ ฮึ นะใครตกน้ำ ใครตกน้ำ อ๋ออาดาเวลตกไปอะไปช่วยคนอื่นมั้ง เฮ้ย เป่าเป่า เม็ดฝน เม็ดฝน มานี่ลูก เอาไอ้นั่นเห็นอีก ไอ้นั่นไม่ได้ยินนะ เยี่ยม ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค วันนี้อากาศดีนะ เอาเฮ้ย จิ้มดิ พลาดแล้ว ต่อมา เออ โอเค เคลียร์ สวัสดีเพื่อน
There's a catch to this favor. You're sailing with me. I'd follow you to hell for this, mate.
โอเค เอ้ย เอ้าล่วง ทำไมไม่ปีนในเสากันนะ กรรม
Se nos está retrasando. Ya deberíamos haber hecho la mitad de la ruta a las Bermudas.
สมบรบรตะฮูตะ ปะฮูตะ you know ปะฮูตะ มาสิฮูตะ ตบสิฮูตะ ผากฮูตะ เฮ้ย ระวังระเบิดฮูตะ เอาระเบิดร่วงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เออดี จิ้มสิฮุตะ ตีมา โอเค
Come on, lads.
โอเค
If we're to drown today, it won't be here.
อีกหนึ่งเหลืออีกสอง ไปเลย Edward เอ้ยจิ้มดิ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นเห็นไม่เห็นด้วยไอ้โง่ ไอ้โง่ นะ ไอ้โง่ ไอ้โคตรโง่ โอเคอะ <laughs> ได้เลยตรงนี้
There's a brig nearby just waiting for us to take her.
เอ้ย Nothing ไม่มีอะไร โอเค คำสุดท้าย ปีน อันนี้ต้องลงไปช่วยด้านล่างนะ โอ้สปอยละ ไม่สปอยมากหรอกบอกแค่นั้นนะ แค่บอกไปช่วยด้านล่าง ฮะ อ๋ออ๋อ มาเลย ต่อมา เอ้ยอย่าเลยลูกขึ้นไปเลยว่ะ สวัสดีพวก มีใครว่า ไม่มี ลงเลย ลงไปลงไปไปไป ให้ไว ตรงนั้นมีสอง มันจะเห็นมันอะ ไม่เห็น เอาเลยเก็บ โอเค เซฟเป็นซาว เมืองไทยนี่ร้อนนะครับ ไม่ได้เปิดพัดลมไหมเนี่ยเพราะเดี๋ยวมันมีเสียงรบกวนไหม นี่รักคนดูเนี่ย ยอมปิดพัดลมเลย เก็บคู่เก็บคู่เย้ โอเคอีก2ตัว จอกกระจอก
¡Deja de retorcerte, pirata! ¿Me entiendes?
นายนาย
¡No te muevas!
นาย โอเคช่วยเลย
We're going topside.
ครบ แล้ว
Be ready.
โอเค ให้ไวให้ไว โอเค ไปฆ่ากัปตันเรือนู้นนะ เรือบริกนะ สวิงไปเลย เยี่ย ครับ
Lay aboard, lads!
Save your singing for Davy Jones, you jaggabats! It's a hard wind coming!
The man speaks true. You lot weigh anchor. As for the rest, half on the foremast and half at the main. Let's outrun this hurricane.
โอเคนี้ฮะ
Watch on those galleons. See they don't give us trouble.
They won't. Far too slow for this weather.
ไปไป หลบหลบเดี๋ยวเรือพัง
Brace for him! Bark any orders you think wise, mate. We're up against it here.
These men know their place. They'll see us home.
อะไรเอาเหรอเอาเหรอ ทิ้งไปอย่าตามมา ทิ้งระเบิดไป ทางด้านหน้ามีอีกเจริญ
I see it.
เชียโลกเวฟ คลื่นยักษ์นะ ถ้าอยู่ด้านถ้าไปชนมันด้านหน้าอย่างเงี้ย พวกคลื่นนะก็จะไม่รับ damage แล้วก็จะไม่เสียไอ้นี่ไปนะพวกคนในเรือ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ด้านหน้าก็ต้องกดนั่งเอานะ อย่างเงี้ยนั่ง <laughs> ไม่รู้เรียกว่ายังไงนะไอเนี่ยหลบอะ
Water spout!
มันก็จะลดคนไปน้อยลงแต่ก็ยังลดอยู่ดี นั่นนะเป็นเฮอริเคน
Steer clear of that thing!
เฮอริเคนก็คือเฮอริเคนอะอย่าไปหามันเลย รู้จักกันดีพายุทอร์นาโดนั่นเอง เอ้ยหวัดดี ไต้ฝุ่นนะ
We're ready, sir!
มันเรียกต่างไงเอเชียเรียกไต้ฝุ่น UK เรียกเฮอริเคนมั้งแล้วอเมริกาเรียกทอร์นาโด มั้งอย่าเชื่อนะ ผมเดานะ อย่าจำไม่ผิดผมไม่แน่ใจแต่ก็อาจจะถูกไป Google ต่อด้วย
It's not looking good.
Steady as she goes, man.
เดี๋ยวดิ ซ้ายดิ หักซ้ายเฮ้ย เออ ใช้ได้ พ้นแล้วฮะ
Rope wave to larboard!
เอาโลเวฟโอเคฮะ หันหน้าหอเลย Come on ชนไอเลยไอไม่กลัว Yeah ทอร์นาโดเหรอจ๊ะ ทอร์นาโดนี่เอาไว้ล่อเรืออื่นก็ได้นะเวลาไฟอยู่อะ โอเคฮะพายุหมดแล้วพ้นแล้ว เก่งไง Edward เก่ง ไม่ได้ชมตัวเองนะผมเป็นคนดี จริงๆผมเป็นคนดี ผมไม่เคยชมตัวเอง โอเค ถึงแล้ว
Can't believe it. We made it. What a mess, Jesus. But by God, we pulled this one straight from the teeth of Neptune. I'm Edward. Much thanks for your aid back there.
Adewale.
Ever been to Nassau, Adewale?
Not yet.
By God, she took some knocks, didn't she? I think I'll keep her. All hands aft, lads! We're taking this one home!
ก็ part นี้ จบแล้วนะฮะ ก็คือเราหนีออกมาได้ที่ หนีมาจากไอเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ตัวประกันอะนั่นแหละ mission นี้ไลท์ก็ได้ ให้เวลโมสีดาวทุกกัน ขี้เลดเหมือนเล่นเอง อันนี้จริงๆมันจะไปต่อ mission เลยแต่ผมจะพอก่อนแล้วกัน ก็ขอลาทุกคนไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
I've made my choice, Ade.
เอ้ยยัง
I'm calling her the Jackdaw. A sly bird I loved as a child back in Swansea.
โอ้ยผมรีบไป หน่อย
A dark little creature, no?
Did it rub you wrong when I took this brig as mine own?
เปิดไป สวัสดีซะแล้ว
It was the sort of rub I have learned to endure,
ยังไม่จบมีครับซีน
sailing among faces of such fairness.
It's true. Most of these men wouldn't accept you as a captain. So what fair role would complement such unfairness?
I'll be your quartermaster. Nothing less.
All right. And as quartermaster, have you any immediate counsel for this tyro captain?
Rest and repast would do us good before Nassau. Water for drinking. Hunting for food and repairs.
Well reasoned, sir. Hunting, it shall be. We'll find a decent place to drop anchor. I spied a few items in the hold earlier.
โอเคฮะ ก็ต่อไปมันต้องไป
Powder and a few bristles. Think I fancy a second thought, sir.
ต่อ mission นะเพราะว่านี่เป็น mission ต่อเลยก็เอาไว้จบแค่นี้เดี๋ยวเล่นรอบหน้ามาต่อกันนะฮะ ใน mission เราต้องไปอาบาโคไอแลนด์นะ
Good start.
ฮะก็
What do you find laughable?
ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
About the condition of the ship.